ธรรมดาใครที่จะมีการเปลี่ยนบัตรแถบแม่เหล็กนะคะเป็นบัตรชิปการ์ดค่ะถ้าเป็นลูกค้าของธนาคารอยู่แล้วไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะโดยเฉพาะเรื่องของค่าบัตรใหม่หนึ่งร้อยบาทขั้นต่ำค่ะแล้วก็ค่าธรรมเนียมรายปีสองร้อยบาทเพราะว่าค่าธรรมเนียมเขาจะเก็บเป็นรอบๆของเขาอยู่แล้วนะคะเมื่อถึงรอบเมื่อไหร่ก็คือจ่ายเมื่อนั้นค่ะแต่ว่าเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมานี่สิคะมีประชาชนที่มีบัตรชิปการ์ดอยู่แล้วแล้วเพิ่งเปลี่ยนไปใหม่เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วค่ะปรากฏว่าตนเองโดนหักค่าธรรมเนียมผ่านบัญชีนะคะโดยที่มีการแจ้งล่วงหน้าจึงมีการสอบถามแล้วก็มีการพูดคุยในโซเชียลมีเดียมากด้วยทีเดียวค่ะปรากฏว่าตัวเลขที่มีการหักไปก็คือเกิดขึ้นตั้งแต่สองร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทจะไปถึงหกร้อยบาทก็มีค่ะตามประเภทของบัตรที่คุณถืออยู่นะคะซึ่งเรื่องนี้มีการสอบถามไปยังแบงก์ต้นทางก็คือธนาคารกสิกรไทยค่ะบอกว่าเป็นความผิดพลาดทางระบบนะคะที่มีการไปหักตั้งระบบไว้เมื่อถึงเวลาการเปลี่ยนรอบแต่ว่าปรากฏว่าพอมีบัตรชิปการ์ดนี่สิคะมันเลยมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมค่าทำบัตรสำหรับลูกค้าของเขาอยู่แล้วถ้าเกิดไปดูรายละเอียดนะคะคนที่ถือบัตรชิปการ์ดตอนนี้ถ้าเกิดใครไปเปลี่ยนก็ต้องดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าเป็นบัตรเก่าของธนาคารอยู่แล้วคุณสามารถเดินไปที่สาขาไปเปลี่ยนได้เลยค่ะเพราะเขาจะยกเว้นค่าบัตรอยู่แล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทไม่ต้องเสียนี่คือค่าบัตรใหม่ค่ะเพราะว่าในฐานะที่เป็นลูกค้าธนาคารและก็ค่าธรรมเนียมรายปีขั้นต่ำสองร้อยบาทก็ไม่ต้องเสียนะคะถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าอยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่าบัตรเวลาเสียค่าธรรมเนียมเขาจะคิดเป็นรอบๆคือหนึ่งปีต้องเสียอยู่แล้วเพียงแต่รอบนั้นอาจจะยังไม่ถึงรอบเดือนที่คุณผู้ชมจะต้องเสียค่ะดังนั้นเมื่อดูข้อมูลตรงนี้ปุ๊บใครถืออยู่แล้วก็โดนหักบัญชีไปโดยไม่รู้ตัวนะคะทั้งที่เป็นลูกค้าและก็เพิ่งจะเปลี่ยนบัตรใหม่ด้วยก็ไปชี้แจงกับทางด้านธนาคารสาขาได้เลยค่ะว่าตนเอง โดนหักบัญชีไปจะได้เงินคืนมาเพราะว่าตอนนี้ธนาคารกสิกรไทยเขาก็บอกว่าเร่งที่จะจ่ายเงินคืนให้กับผู้ที่ถูกหักบัญชีไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายนนะคะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นบัตรไหนค่ะหรือว่าธนาคารไหนตอนนี้คุณผู้ชมมีหน้าที่ดูรายละเอียดของตัวเองให้ดีๆนะคะเพราะตอนนี้เขายกเว้นค่าธรรมเนียมให้หมดแล้วค่ะรวมทั้งค่าแรกเข้าด้วยสำหรับคนที่จะเปลี่ยนเป็นบัตรชิปการ์ดแต่ต้องเป็นลูกค้าเดิมนะคะส่วนลูกค้าใหม่ค่ะก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมบัตรใหม่หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ค่าธรรมเนียมปกติสองร้อยบาทขั้นต่ำค่ะนี่ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าทุกวันนี้ค่ะบัตรที่มีอยู่ในระบบของธนาคารทั่วไปโดยเฉพาะบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าบัตรเดบิตนะคะเขาบอกว่ามีสูงเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนบัตรนะคะเป็นบัตรชิปการ์ดเพื่อความปลอดภัยกันมากขึ้นดังนั้นธนาคารกสิกรไทยเองนะคะเขาก็บอกว่ามีบัตรของเขาอยู่แล้วนะคะที่อยู่ในกลุ่มนี้ค่ะประมาณสิบล้านใบนะคะและปีนี้นะคะอาจจะต้องเปลี่ยนไปถึงสองล้านใบค่ะแต่ว่าช่วงนี้มีคนเข้าไปเปลี่ยนเยอะมากถึงแสนล้านขอโทษนะคะแสนคนเลยทีเดียวค่ะดังนั้นต้องตรวจสอบข้อมูลตัวเองหน่อยนะคะจะได้มีการดูแลเงินในกระเป๋าคุณผู้ชมด้วยค่ะ